มาแล้วนะครับ ขบวนสินค้านะครับ ที่ 986 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom 4223 นะครับ ทำขบวนสินค้าพัสดุ ห่อส่งด่วนนะครับ ที่ 986 นะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ วันนี้ พ่วงตู้บพหนะครับ แดงขาวเขียวมา2คันเลยนะครับสำหรับขบวน สินค้าที่ 986 นะครับ คาดว่าเดี๋ยวจะไปหลีก ที่ทาง2นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับให้กับขบวน 259 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ